ครับผมสวัสดีครับผม อ่าดีด้วยครับเดี๋ยวสวัสดีครับ ผมเนาะสำหรับวันนี้นะ คอยไปลัก คอยไปลักรถมาคอยไปลักกุญแจรถเรามา มื้อนี้แหละ เสร็จคอยรถคันนี้ ใบบุญ บุญ ใบบุญ นี่ครับ ใบบุญเสร็จคอยแน่มื้อนี้ คอยไปเอากุญแจรถมาแล้วนี่นี่ นะนั่น <laughs> เซตคอย นี่มันเป็นแผนการที่คอยตั้งเป้าหมายมาโดนแล้ว นะครับ เด้อ นะ คอยตั้งเป้ามาโดนแล้วนะครับ คอยตั้งเป้ามาโดนแล้วต้องเซตคอยมือนี่
ครับ เอาไง
ร่วมกับผมไหม
รู้ไหม
ผมสิลักใบบุญ
เอาไปไหน
ผมไปลักกุญแจรถมาแล้ว
รักเจลมาแล้ว
เออ
หัวโตด้วยหัวโตล้าน
พี่พี่สมรู้ร่วมแสดงว่าพี่เป็นคนสมรู้ร่วมคิดเลยนะ
ล้านฝ่าด้วย ไม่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 นะไม่นะไม่นะไม่นะ
เอาเถอะนะนี่ ผมไปเอามาแล้ว
เฮ้ยมากลับมาแล้วมาแล้ว
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
กำลังออกมา
ไปไป
อยู่ในอยู่ข้างใน
เราออกมา
ไม่ต้องขับเร็วนะ
ได้แล้ว
เออ
แปดสิบ
เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า
เดี๋ยวเอ็มมันเอาเอาคาราบาวไหม
เพิ่งมือใหม่
คาราบาวซื้อแช่ไว้เต็มมาไหม
เอาครับเอา
คาราบาว
นี่นี่จะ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 ยาชิ
ยะยะ
ยาชิ
ดูทีนี้
ยาชิมานี่มานี่
ทำอะไร
อะไร
สิผ้ารักใบบุญ
คิดไปทำอะไรรู้ป้า
ฮะ
สิผ้ารักใบบุญ
จะขโมยรถศิลารักใบบุญ
ไม่ขโมยรถป้าที
โอ้
ก็มันบอกก็มันบอกว่ามันจะเอากุญแจไงมันไม่ให้กุญแจมันไป
เออเซ็ตคอยแล้วถึกถึกดอกอะ
แต่กุญแจไม่ได้มีห้อยเลยนะ ถ้ามันหายเมื่อไหร่พวงไม่มีพวงนะ
ป้ามาในป้าสวยจัง
ฮะ
โอ้ป่ามาแล้วครับ
ไม่สวย
ป่ามาแล้วสิ
ฮะ
ผ้าคามสกลนคร
ผ้า
โอ้
เห็นว่า นี่
เปิดเจ้าของรถเพิ่นออกมาละบาทนี่ขอว่าสิรัก
ว่าอย่ามาเร็วๆมามาลักใบบุญ
เอากล่องซองมันไว้แล้ว
นี่ครับมาแต่งยังสวยเลย
เอา
ยาชี
บัว
กล่อง
ก็สวย
เป็นหยังครับกล้องจับข่อยบ่ได้กุญแจอยู่น้ำข่อยครับ
ไปแล้วเหรอไม่ใช่โมงแล้วเจ็ดโมง
เนี่ยรับยะยังไม่
เอาเจ็ดโมงแล้ว
โอ้ยังไม่ไล่ยังทันอยู่
ทันอยู่พูดถึงพูด
ทันอยู่
เพิ่นเพิ่นเก้าโมงพุ่น
ถึงกับทันอยู่
เก้าโมงหมด
เออพูดถึงว่ามันกระทันอยู่ล่ะ
ทันอยู่
เอาเปิดประตูบ่ได้วะเพิ่นเปิดประตูให้รถออกพร้อมพุ่นเด้
เอาเซินเอาแม่เซิน
ครับผมคนเปิดประตู
น้ำมันในก็ได้สิเบิดถังกับเติมน้ำเด้อ
ค่อยเปิดบอสบอสออกมาเปิดประตู
ฮะ
ได้ครับเพื่อนกับเติม
เออ
เอาเอาพี่นาทีเอา
เออบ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 อ
เออเอาเนาะ มันสิเบิดแล้ว
เอาเอาเอาผาดมา
ของพี่ขันพี่พี่คัน คันนี้ก็แย่แล้ว
เอา เอาเอาผาดมา
เอาปากก็หมดเหมือนกัน
ครับครับ เตรียมตัวไปกันแล้ว
ป้าเอาคาราบาวอยู่แค่ที่มีไหม
ที่ไหน
ไม่เห็น
ขอคาราบาวนะครับ
กำลัง ปลุกเด็ก ปลุกแล้ว
อืม
ตื่นแล้ว
โอ้ ว่าสิลักเอารถผู้เดียวในสานะ ออกมายังออกมาเห็นข่อยเบิด ไปไปเข้าไป
ช่างว่า
แอบแอบไปสตาร์ทรถเข้า
ป้าบอกว่าช่างว่าอันนี้เป็นผ้าที่เขามัดแอลลุงออกอันนี้หน่อย
ไปไป ว่าสิลักเอาในสานะ เอา ลักรถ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 อึบอึบอึบโอ้ย อุ้ย อู้แมทก็มีตัวนี้ เออกะว่าสิขอแมทเพิ่นอยู่ ลักรถลักรถ โอ้ พี่น้องเอ้ย ขอยว่าสิลัก เซตข่อยใบบุญนี่ อืม อืม เอ็นคักเอ็นเนี่ยแต่หัวหน้าเอ้ยเบาะนี่ ใช่ล่ะ ลงปรับเบาะเพิ่นนี่ใส่ อันนี้ละเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราขึ้นมานี่กะขโมยใบบุญนะครับมาคนเดียวเอาคนเดียว <laughs> นะครับ คือตอนนี้ใบบุญ ก็ตกเป็นของผมแล้วนะครับผมเนาะ นะครับ ใบบุญก็ได้ตกเป็นของผมแล้วนะครับผม ขโมยเรียบร้อยแล้วนะครับ จึบครับเป็นบ่ละฮึ
นี่ครับอ่าคุณคุณนาทีห้ามาให้ครับ
โอ้ เอานี่มาให้โอ้ครับผมข่อยว่าสิลักรถอยู่จูกันเลยเนาะ
ครับผม
นะครับ เอาปัดนี้เฮา ไปยังไงต่อละบัดนี้ข่อย ไปยังไงต่อล่ะ ไป ไปเซ็ตข่อย <laughs> ลักรถครับลักรถใบบุญเด้อครับเด้อ เอ้าผู้ใดเอารถมาจอดไว้นี่ ผู้ใดเอารถมาจอดไว้นี่อีก ไม่ตะมอน ว้าย นะครับ ถือก็เป็นการ รถครับ <coughs> ขโมยรถนะครับวอร์มเครื่องไว้ก่อนนะครับวอร์มเครื่องไว้ก่อน ขยับ ขยับอีกอย่างน้อยโอเคนะครับผม ตอนนี้ชิดก็ได้มาขโมยรถเรียบร้อยนะครับเสร็จชิดเรียบร้อยนะครับรถคันนี้ <laughs> เซ็ตครับเซ็ตข่อย
ก็ลองตอนแรกอ่ะออกป้าติ๋วเลย ป้าลองมานี่ก็ไปคะ
แล้วก็ยายสมอนก็จะกลับไปด้วย
ไม่ใช่ชลบุรีเนาะ
ลพบุรีครับ
กลับไปก่อนกลับบ้านก่อน
แล้วแล้วแล้วย่าก็จะไปกับเขาไหมนี่ โอ้ ตาตายแล้วตา
จะได้เรียนหนังสือครูก็กลับ
เสือไปใช่ไหม
ใช่ครูครูประจำชั้นไปแล้วเราจะเรียนหนังสือกับใคร
โอ้โห
ไม่ได้เรียนแล้ว
จะไปโรงเรียนอยู่กับคุณครู
ปล่อยให้
เราก็จะเตรียมตัวไปเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะสาย
เอา
ไม่ยังตา
เอาทางนี้ก็
ไม่ยัง
เรียนเดี๋ยวขยับออกมาก่อน
ผมผมผมลักรถ
ที่ที่ทางออก
ผมลักรถใบบุญไปแล้ว
เหรอ
เออ
ครับ
มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยยายขอบคุณ
ได้
ติดตามเพิ่มขึ้นมาหกสิบท่านนะคะขอบคุณมาก
ใช่
ไม่รู้ช่องไหน
เพราะรถคันนี้ตั้งแต่วันแรกเลย
ครับผม
น้องนำโชคครับ
อันนี้
มีมีป้าสมอนะป้าสมอแล้วก็เสือพาไปแล้วก็
อันนี้แหละครับ ผมลักรถมาเรียบร้อยแล้ว ครับครับขั้นนี้ครับ เราขโมยใบบุญ <laughs> ครับเซตผมแหละครับใบบุญครับเซตผมครับเซตเรียบร้อยนะครับ เด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนีก่อนเด้อครับ เด้อผมเสี่ยวใบบุญไปแล้ว นะครับ จะเอาใบบุญไปแล้วนะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปสำนีเด้อนะครับใบบุญเสร็จข่อยแล้ว